สวัสดีค่ะ พี่น้อง ข้าพเจ้านางสาวราตรีการิน ปัจจุบันมีครอบครัวแล้วค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้ามา2 ปี ข้าพเจ้าจะมาเล่าถึงประสบการณ์ เมื่อข้าพเจ้าได้มาเชื่อพระเจ้า ก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาเชื่อพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย เป็นคนใจร้อน เนื่องจากข้าพเจ้าได้ทำงานอยู่ไกลมาก กลับมาก็ดึก มีเวลาให้กับครอบครัวน้อยมาก ข้าพเจ้า จึงมีความคิดที่ว่าข้าพเจ้าจะต้องหางานใกล้บ้านทำเพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้มีเวลาให้กับครอบครัวและก็ลูกมากยิ่งขึ้นข้าพเจ้าจึงตัดสินใจลางาน แล้วก็มาหาสมัครงานแถวบ้าน ซึ่งเป็นบริษัทที่ข้าพเจ้าได้ทำณปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้าไปสมัครงาน แต่ บริษัทนั้นไม่ได้รับผู้หญิงเลยรับแต่ผู้ชายแต่ข้าพเจ้า ด้วยความที่ข้าพเจ้าอยากได้งานมากข้าพเจ้าจึงได้ขอกับฝ่ายบุคคลเพื่อที่จะเข้าไป เขียนใบสมัครทิ้งไว้ได้3 วัน ฝ่ายบุคคลก็ได้โทรไปบอกกับข้าพเจ้าว่าให้ข้าพเจ้านั้นมาสัมภาษณ์งาน ต้องการพนักงานหญิงที่จะเบิกของให้กับฝ่ายผลิตข้าพเจ้าก็ได้งานทำแถวใกล้บ้าน และข้าพเจ้าก็ได้มา เล่าให้พี่สาวฟังว่าข้าพเจ้าได้งานใหม่แถวบ้านพี่สาว ก็ได้บอกกับข้าพเจ้าว่า สิ่งที่ ข้าพเจ้าได้งานทำแถวบ้านเป็นสิ่งที่พี่สาวข้าพเจ้านั้นได้อธิษฐานกับพระเจ้ามาโดยตลอดว่าอยากให้น้องสาวนั้นได้งานใกล้บ้าน และพี่สาวก็ได้เล่า ถึงเรื่องราวของพระเจ้าให้ข้าพเจ้าได้ฟังข้าพเจ้าก็ได้รู้จักพระเจ้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พี่สาวก็ได้เอา ซีดีเกี่ยวกับพระเจ้าแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าให้ข้าพเจ้าฟัง แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าและพี่สาวก็ได้มีโอกาสชวนข้าพเจ้าได้ไปงานค่ายที่วังลีรีสอร์ท และงานค่ายนั้นข้าพเจ้าก็ได้สัมผัสถึงพี่น้องคริสเตียน ที่มีความรักความอบอุ่นให้กับข้าพเจ้าหลังจากที่ข้าพเจ้าได้กลับมาจากงานค่ายพี่สาวก็พยายามที่จะชวนข้าพเจ้ามาโบสถ์ แต่ด้วยความที่เรายังไม่เข้าใจในเรื่องราวของพระเจ้าณตอนนั้นข้าพเจ้าจะมีเหตุผลตลอดที่จะเบี่ยงเบนในการที่ ไม่มาโบสถ์กับพี่สาว จนมีอยู่วันหนึ่ง ที่ข้าพเจ้ากับพี่สาวได้สูญเสีย แม่ไป หลังจากที่แม่เสียพี่สาวก็ได้คุยกับข้าพเจ้าเป็นการส่วนตัว พี่สาวก็ได้บอกว่า เรามีกันอยู่แค่สองคน พระเจ้าสามารถมาเติมเต็มในทุกส่วนให้กับเราพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นทุกสิ่งให้กับเรา เพียงแค่ให้เรานั้นเชื่อและไว้วางใจพระเจ้า ข้าพเจ้าจึง ตัดสินใจที่จะมาโบสถ์กับพี่สาวตามที่พี่สาวได้ชักชวนข้าพเจ้ามา แต่ในอาทิตย์นั้นที่พี่สาวนั้น ได้ชวนข้าพเจ้ามาโบสถ์ข้าพเจ้าก็ต้องมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจถึงสองเรื่อง ระหว่างมาโบสถ์กับไปแก้บน แต่ในที่สุดข้าพเจ้า ก็ตัดสินใจ ที่จะมาโบสถ์ตามที่พี่สาวได้ชวนไว้ และข้าพเจ้าก็ได้รับเชื่อในวันนั้นเลย และในระหว่างสัปดาห์ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับครอบครัวของข้าพเจ้า ซึ่ง สามีของข้าพเจ้านั้นตัวร้อนและเป็นไข้มาก ข้าพเจ้ารู้เลยว่าต้องมาจากการที่เขานั้นไม่ได้ไปแก้บนแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้ากระทำได้ทุกสิ่งข้าพเจ้าได้ตัดสินใจที่จะจับมือกันอธิษฐานกันสองคนกับสามีเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานให้พระเจ้ารักษา และในเวลานั้นเอง ข้าพเจ้าได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้ารักษาให้หาย โดยอัศจรรย์เลยค่ะพี่น้องข้าพเจ้าจึงเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้ามาตลอด เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้า แห่งทุกสิ่งพระเจ้ายิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเราจริงๆ และตั้งแต่วันนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ต้องไปแก้บนอีกเลยและตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สามีของข้าพเจ้าก็ไม่เคยป่วยอีกเลยข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้ามากและพี่เลี้ยงก็ได้หนุนใจข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้านั้น อธิษฐานแล้วก็หนุนใจให้ข้าพเจ้านั้นได้ถวาย10 ลดข้าพเจ้าก็ ลองถวายเป็นครั้งแรก และในครั้งแรกนั้นเองข้าพเจ้าได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า คือมีคนที่เคยยืมเงินของข้าพเจ้าไป นานมากแล้ว ได้เอาเงินมาคืนข้าพเจ้า5 เท่าของเงินที่ข้าพเจ้าได้ถวายไปข้าพเจ้าได้ขอบคุณพระเจ้ามากเพราะพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้าไม่เป็นหนี้ผู้ใด ค่ะเมื่อข้าพเจ้านั้นได้สัตย์ซื่อกับพระเจ้ามาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการมาโบสถ์มาแคร์หรือว่าการ ถวาย รวมไปถึงการนำคนมาเชื่อพระเจ้าข้าพเจ้าก็ได้เห็นถึง การอวยพระพร จากพระเจ้า ที่พระเจ้าอวยพรสำหรับพี่น้องที่ข้าพเจ้าได้พามาเชื่อ เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเห็นถึง การ อวยพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย และในเวลาต่อมาพระเจ้าก็อวยพรข้าพเจ้าในเรื่องของการงาน จากที่ข้าพเจ้าได้ทำงานเป็นพนักงานทั่วไป พระเจ้าก็ได้อวยพรข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้านั้นได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นหัวหน้างาน ซึ่งในส่วนตรงนี้ ข้าพเจ้า ต้องขอบคุณพระเจ้ามาก เพราะถ้าไม่ใช่ด้วยพระคุณของพระเจ้า ข้าพเจ้าคงจะทำไม่ได้ เพราะ ข้าพเจ้าไม่มีประสบการณ์ในส่วนตรงนี้เลย ความรู้ก็ไม่ได้สูงมาก และในการบริหารในการจัดการต่างๆ ข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีประสบการณ์เลย ข้าพเจ้าเชื่อว่าในส่วนตรงนี้ที่พระเจ้าได้อวยพรข้าพเจ้า เป็นเพราะความสัตย์ซื่อของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้านั้นสัตย์ซื่อกับพระเจ้ามาโดยตลอด ปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้าก็ มีการงานที่ดีขึ้น มีครอบครัวที่มีความสุข มีเวลาที่จะดูแลลูกมากขึ้น มีเวลาที่จะมาโบสถ์มาแคร์มากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆคำอวยพรที่พระเจ้าอวยพรข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้านั้นจะอวยพรลูกของพระองค์ เมื่อเราติดตามพระองค์อย่าง มั่นคง สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าอยากหนุนใจ พี่น้องให้เดินติดตามกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ ให้ อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าอยู่เสมอ เพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้านั้นจะอวยพร ทุกคน ที่สัตย์ซื่อในการเดินติดตามพระเจ้า และสำหรับแขก ผู้มีเกียรติที่มาวันนี้เป็นครั้งแรก ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจให้ท่านนั้นเปิดใจรับพระเจ้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของท่าน และท่านจะมีประสบการณ์เหมือนกับข้าพเจ้า และท่านจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ